เดี๋ยวเราจะลองนะเปิดกาต้มน้ำโดยใช้ QR code นี้ดูนะครับ ใช้โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่ง กดเลยครับ นี่เห็นไหมครับ นะครับ เห็นไหมครับ ติดแล้วครับ กาต้มน้ำติดเลยหลังจากที่ สแกน QR code สวัสดีครับ ก็สืบเนื่องมาจากนะครับ คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าใครยังไม่เคยดูเดี๋ยวดูข้างบนนี้นะครับ คลิปก่อนหน้านี้เกี่ยวกับการซ่อม กาต้มน้ำตรงนี้นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ นี่เลยเป็นกาโลโซนะ ก็ซื้อมา 120 บาท แล้วก็มันพังไปแล้วก็คราวนี้ผมซ่อมก็ใช้ได้แล้วนะครับ แต่ว่ายังเหลือปัญหาอยู่ก็คือสวิตช์ตรงนี้มันไม่ค่อยตัดไม่ตัดช้านั่นเองนะครับ ก็เลยจะซ่อมใหม่นะครับ ก็เลยจะเปลี่ยนจาก กาโลโซตัวนี้นะครับ เป็นกาไฮโซ ก็คือเราจะยิงนะ เราจะเปิดสวิตช์ตัวนี้นะผ่าน QR code นะครับ ก็ใช้โทรศัพท์ยิง QR code แล้วก็กาก็จะทำงานเลย จะทำยังไง ไปดูกันเลยครับนะครับ เริ่มจากเขียนโปรแกรมก็ใช้ ผมใช้ตัวนี้นะครับเป็น <coughs> ตัว Arduino IDE นะครับ สำหรับเขียนโปรแกรมนะครับ <coughs> ก็ เขียนมาก็ได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ ใช้เวลา 2 วันนะครับ ในการที่เขียนนั่งเขียนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เขียนมาน่าจะเรียบร้อยดี ก็ เดี๋ยวรันหน้าจอ นะครับ ก็จะเหมือนเป็น <coughs> เว็บเซิร์ฟเวอร์ตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ใช้ตัวนี้เป็นตัว preview ดูนะครับ นะครับ <coughs> ปั๊บปั๊บนี่แล้วกัน เพราะฉะนั้นในตัวแอปพลิเคชันที่จะเปิด กาต้มน้ำของเรานะครับ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ หน้าตาตรงนี้นะครับ ส่วนด้านนี้เป็น source code ครับ source code ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ คอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์แล้วก็ให้อีเมลให้เบอร์โทรไว้นะครับ เดี๋ยวจะส่งให้นะครับ ถ้าใครอยากได้นะครับ ก็เป็นแท็กHTML ธรรมดานะครับ HTML ไม่ธรรมดานะ ก็ผมจะใช้อยู่ก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะรันบน Android นะครับ <laughs> และก็ iOS ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าเป็น HTML นะครับ เป็นเว็บเพจนั่นเองก็ตัวนี้ที่เราจะทำก็คือปุ่มที่ 2 นี้นะครับ ก็คือกาต้มน้ำร้อนนะครับ ก็จะมีปุ่มปิดเปิดนะครับ แล้วก็ให้ทำงานนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะ อัปโหลดโปรแกรมไปที่ <coughs> โปรแกรมนี้นะครับ เข้าไปอย่าง NodeMCU นะครับ เรามาทำกันเลยครับ นะครับ ตอนนี้ก็ NodeMCU ของเราก็นี่ครับมีชื่อว่า ESP นะครับ 8266 นะครับ ตอนนี้ต่ออยู่กับ COM port ที่ 4 นะครับ แล้วผมก็ลอง compile verify source code ดูนะครับว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับ คลิกไปแล้วนะครับ เป็นการ verify source code ว่ามีเขียนผิดถูกหรือไม่นะครับ รอสักครู่หนึ่งครับนะครับ <coughs> ก็ compile complete นะครับ complete แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ compile complete นะครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวคลิกอัปโหลดไปเลยนะครับ ก็นี่นะครับ ก็ตอนนี้กำลัง writing ad แล้วก็เป็น address นะครับของNodeMCU นะครับ แล้วก็อัปโหลด เว็บเพจนี้ขึ้นนะครับ ทาง NodeMCU นะครับ ครับ <coughs> ครบ 100%นะครับ แล้วก็มาดูมอนิเตอร์นิดนึง ครับ ก็ Wi-Fi Connect แล้วนะครับ นี่ได้ IP มาตรงนี้นะครับ IP address นะครับ IP address เป็น 55 นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับเป็น IP address แล้วก็กด enter นี่นะครับโอ้เข้ามานะครับนี่ถ้าเราย่อให้สวยงามนะครับ เมื่อกี้มันใหญ่ไปนะครับ เราก็ย่อให้สวยงามนี่ นะครับ แต่ถ้าบนโทรศัพท์นี่จะสวยงามนะครับ นี่เรา ลองบนคอมนะครับ ก็จะสามารถ โหลดนะครับ เข้าไปสู่ เครื่องได้นะครับ NodeMCU ที่ IP address นี้นะครับ แล้วก็ ผมก็ แล้วก็สามารถที่จะเปิดปิดได้เลยนะครับ นี่เปิดนี่ปิดนะครับ เปิดปิดนะครับ ก็ผม plan ไว้ว่าปุ่มแรกนี้ใช้เปิดไฟนะครับ ปุ่ม 2 ก็เปิดใช้กาต้มน้ำปุ่ม 3 ก็จะเปิดแก๊สนะครับ ปุ่ม 4 ก็จะ เปิดน้ำนะครับ สามเปิดน้ำได้แต่วันนี้นะครับ เรามาทำปุ่มที่ 2 นี้กันก่อนนะครับ ปุ่มกาต้มน้ำครับ ไปดูขั้นตอนถัดไปเลยครับ นี่นะครับ ก็หลังจากที่เราใส่โปรแกรมเข้าไปในไมโครคอนโทรลเลอร์หรือชิปตัวนี้นะครับ ชิปตัวนี้นะครับ เราก็จะมาต่อวงจรแล้วครับ ก็ใช้นี่นะครับ กล่อง เนื่องจากว่าเราทำเป็น prototype คือยังไม่ได้ทำจริงก็เลยใช้กล่อง กระดาษแข็งๆนิดนึงนะครับ กล่องเสร็จแล้วก็เป็น นี่นะครับ เป็นรีเลย์ครับ รีเลย์สวิตช์นะครับ ก็มีทั้งหมด 8 พอร์ตด้วยกันนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 เป็นรีเลย์สวิตช์นะครับ อยู่บน optocoupler นะครับนี่นะครับก็ อันนี้ relay switch เนี่ยก็จะเป็นด้านออกด้านนี้นะครับด้านออกด้านนี้แล้วก็ด้านเข้านะครับสัญญาณเข้ากับแส ไฟเข้านั่นเองก็เป็นขานี้นะครับ ขานี้นะครับมีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ขานะครับก็มี8ตัวแล้วก็ไฟอีก2ก็รวมกันเป็น10ขานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะติดตั้ง นะครับ เอานี่นะครับ รีเลย์มาใส่ นะ แล้วก็ให้โผล่ออกด้านนี้นะครับ โผล่ออกด้านนี้ เพื่อที่จะ นำสัญญาณไปใช้นะครับ เสร็จแล้วอีกตัวหนึ่งที่ต้องมีก็คือนี่ครับตัว transformer หรือตัวแปลงไฟนะครับเป็นตัวแปลงไฟ สัญญาณจาก ไฟ 220 โวลต์เป็น 5 โวลต์ DC นะครับ คือไฟบ้านเป็นออกมาเป็น 5 โวลต์ DC นะครับ ลดและก็แปลงด้วยนะครับลดจาก 220 เป็น 5 โวลต์นะครับ แล้วก็แปลงจาก ไฟกระแสสลับมาเป็นกระแสตรง AC เป็น DC นั่นเองผมก็จะติดตั้ง เอาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็เราจะมีด้วยกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15 ขา2ข้างนะครับก็เป็น 30 แต่เราไม่ได้ใช้ขนาดนั้นนะครับ วันนี้เราจะใช้แค่ประมาณ ขาที่ 1 ขาที่ 2 นะครับ แล้วก็ขาที่ 5 6 7 นะครับ ใช้ประมาณ 5 ขานะครับที่เหลือก็เป็นไฟเลี้ยงนะครับ มันก็จะมีสายเข้าตรงนี้ 7 สายนะครับ 7 สายก็จะวางว่าจะวางไว้ตรงนี้นะครับ ก็จะวางไว้ตรงนี้ งั้นเรามาลองทำดูครับเรามาลองทำดูนะครับ อันแรกผมก็จะ เอา power ใส่ก่อนครับ power ใส่นะครับผมเจาะรูไว้แล้วนะครับ เจาะรูไว้ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟเข้านะครับเป็นไฟเข้า นะครับ สายไฟเข้าเดี๋ยวจะมาต่อเข้าตรงนี้นะครับ เข้าครั้งเดียวเลยครับแล้วก็เหลือที่เหลือออกนะครับก็ จะได้แบบนี้นะครับหันมาด้านนี้ให้ดูนะครับ จะได้แบบนี้ นะครับ จากนั้นผมก็จะ เชื่อมบัตรกรีนะครับ บัตรกรีใส่ ตัวนี้นะครับ ด้านไหนเอ่ย ด้านนี้ นี่นะครับ ก็จะมีนี่นะฮะ มี ground กับ V in นะครับ ground ก็คือสายกาวคือขั้วลบนั่นเองนะครับ V in ก็คือ voltage in นะครับ เข้านะครับ in แปลว่าเข้านะครับ เข้าข้างในนะครับ ส่วน G ก็ ground นะครับนี่นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะบัดกรีเลยนะครับเราบัดกรีกันเลยครับ สิ่งที่จะต้องใช้ในการบัดกรีก็อย่าลืมนะฮะยางสน นะครับ ยางสนแล้วก็หัวแรงนะ ก็เดี๋ยวเพื่อความสะดวกผมเอาออกก่อน นะครับ <coughs> เอาออกก่อนนี่นะครับ แล้วก็จะบัดกรีใส่ตรงนี้นะครับ ground นะครับ ground ก็คือใส่ขั้วบวกนะครับ รู้สึกจะยาวไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขอตัดออกนะครับกรรไกรตัดออกนะ ใช้กรรไกรนี่แหละครับ ตัดออก กรรไกรขี้เหร่ขี้เหร่นะครับ ตัดออก นะครับ ยาวไปไม่ดีนะครับ เดี๋ยว <laughs> มีช็อตนะครับ ก็จะใส่ ground นะครับ ตัวนี้นะครับ ใส่ ground ก็บัดกรีเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ใส่ voltage in V in นะครับ ก็เป็นขั้วบวกนะครับ งานละเอียดมากนะครับ เล็กๆนิดเดียวเองครับ <laughs> โอ้รู้สึกว่าวันนี้มือแม่นครับ ปกตินะครับ <laughs> เนื่องจากว่า practice นะครับ ไม่ค่อยดีนะครับ ก็จะบัดกรียากนิดนึงนะครับ แต่ว่าวันนี้นะแสดงว่าผม <laughs> มือแม่นนะครับ คราวนี้ก็สองขาด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นอันเดียวกันที่เราต่อเข้าไปแล้วเราก็จะต่อออกไปใช้ด้วยนะครับ ไปใช้ต่อกับรีเลย์นะครับ ก็จากหม้อแปลงนะครับ ตรงนี้นะครับหม้อแปลงนะครับ มาเข้าชิปนะครับ แล้วก็จากชิปผมก็จะมาเข้ารีเลย์ตรงนี้นะครับ นี่นะครับก็จะต่อออกไปนะครับ เดี๋ยวเอาสายไฟมาต่อนะครับ เดี๋ยวค่อยต่อก็ได้ <coughs> เราลองเอาเข้าไปวางดูก่อน นะครับ ของจริงก็จะใช้ ดีๆกว่านี้หน่อยนะครับอันนี้เราลองทดสอบดูนะครับเป็น prototype นะครับ ว่ามันจะ ออกมาหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็เราก็จะทำให้มันสวยงามทีหลังนะครับนี่นะครับ ก็จากนี้นะครับ ก็จะเป็น V out V in นะครับก็ เดี๋ยวเราจะเชื่อมจากนี้นะครับอ้อมมาครับ อ้อมมาเข้าตรงนี้นะครับอ้อมมาเข้าตรงนี้ก็มี ground นะครับกับ VCC ก็คือ V in อันเดียวกันนะครับ VCC voltage supply นะครับ voltage supply current นะก็ตรงนี้ก็จะอ้อมมาปรากฏว่ามันอยู่คนละฝั่งครับ ground อยู่ฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ voltage ที่ V in อยู่ฝั่งหนึ่งนะครับเพราะเราต้องเชื่อมยังไง นี่นะครับ ก็คงต้องเชื่อมอ้อมมาฝั่งนี้นะครับอ้อมมาฝั่งนี้มาเข้าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอแปะเทปกาวไว้ให้มันแน่นนิดนึงครับ และก็นี่คือ ที่บัดกรีเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็1มี D1 D2 นะครับ แล้วก็ D5 D6 D7 D8 เลยทีเดียวนะครับ จริงๆ D8 ยังไม่ใช้นะครับ บัดกรีไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับ ครับนี่คือ ลองต่อไฟเข้าไปนะครับ ก็ขึ้นแล้วครับ แล้วเราก็จะ ลองทดสอบ เปิดผ่านโทรศัพท์ดูนะครับ ก็ดูนะครับ ก็ไปที่เราตั้งไว้นะครับ 192.168.1.200 นะครับ ไปเลยนี่นะครับ ก็มาหน้าแรกนะครับ เป็นแอปนะครับ คราวนี้ผมจะเปิดไฟหมายเลข1นะครับ หมายเลขแรกเลยก็คือเป็นไฟเปิด on นี่เห็นว่าไฟติดนะครับ ถ้าเราต่อสายไฟไปเข้าหลอดไฟก็จะติดตรงนี้นะครับนี่เราปิดเปิดนะครับ แล้วก็นะครับลอง อันนี้เป็นจะต่อนี่ตัวนี้นะครับ ผมจะต่อเข้ากาต้มน้ำนะครับ ก็มันก็จะทำงานอยู่สักพักหนึ่ง นะครับ ตอนนี้ตั้งไว้ที่ประมาณ 1 นาทีกว่าๆนะครับ 1 นาทีนะครับ พอ 1 นาทีปุ๊บกาต้มน้ำก็จะดับ ซึ่งเวลาเนี่ย เราสามารถตั้งได้นะครับว่า จะ ตั้งที่เวลาเท่าไหร่นะครับ อยู่ที่ config นะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกหน้าหนึ่งครับ ส่วนอันนี้จะเป็นการเปิดปิดแก๊สนะครับ ก็จะต่อเข้าไปตรงตัวนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นรถน้ำนะครับนี่ นะครับ ก็ปิดได้ครับ ปิดนะครับ ส่วนกาต้มน้ำมันจะต้องทำจนนะ จน ครบเวลาที่เราตั้งไว้มาแล้วมันก็จะปิดตัวไปเอง อันนี้นะครับก็เป็นการควบคุมหลอดไฟ อันนี้อยู่ในนี่นะครับกาต้มน้ำดับไปแล้วนะครับ ดับไปแล้วเสียงดังติ๊กนี่ คือตัดไปเรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราสามารถที่จะตั้งค่าเหล่านี้ได้นะครับ ก็คือ ค่าต่างๆนะครับที่ เราทำ programming ไว้นะครับ เขียนไว้เราก็จะสามารถ config ได้นะครับ เราไปที่ config นี่นะครับ ปั๊บนี่เป็นหน้า config นะครับหน้า config ตัวนี้นะครับ ก็ นี่นะครับพันไว้หนึ่งสาย เพื่อไม่ให้พลาดนะครับ เพื่อไม่ให้พลาด พันอย่างนี้นะครับ ก็เส้นแรกเรียบร้อย นะครับ เส้นแรกเรียบร้อยครับ ต่อเข้านะครับ ต่อไปก็เป็นเส้นที่สองนะครับ <coughs> ก็ต้องแกะตรงนี้ออกมานะครับ ที่เราพันเก็บไว้เมื่อกี้นะครับ ว่าเราจะทำทีละเส้นนั่นเอง เงื่อนอยู่ตรงไหน นี่นะครับ ต่อไปเราก็ พัน ให้ดีครับ <laughs> ตกใจจืดจืดจืดนะครับ นะครับ นี่ก็เป็นสภาพที่เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยว เราจะมาทดสอบการต้มน้ำกันครับ กด ปิดเปิดเลยครับนี่เปิดแล้วนะครับ หลังจากเปิดแล้วจะเห็นว่าไฟนะครับ ไฟที่กาต้มน้ำก็ จะติดขึ้นนะครับ ติดขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ โทรศัพท์ก็ไม่มี อะไรแล้วเพราะว่าระบบเนี่ยจะทำงานไปเองนะครับ โดยจะนะตอนนี้เราตั้งกาต้มน้ำไว้ที่2นาทีนะครับ ก็2นาทีกาต้มน้ำก็จะดับเองนะครับ ก็น่าจะพอดีแต่ถ้าไม่พอเนี่ย เราก็ยังสามารถที่จะตั้งค่าได้นะครับ นี่คือนะครับ นี่คือต่อสายเสร็จแล้วนะครับ อยู่ข้างในนะครับก็จะเป็น <laughs> นี่นะครับ นี่นะครับ อยู่ข้างในนะ ก็เป็น ดูไฟสีฟ้านะครับ ไฟสีฟ้าที่ใน กล่อง control นั้นนะครับ ก็จะ การติดดับก็จะพร้อมกับกาต้มน้ำนะครับ <coughs> ส่วนสีแดงนี่นะครับ ดับแล้วนะครับ กาต้มน้ำก็ดับตาม ส่วนสีแดงนะครับก็จะเป็นระบบไฟอย่างอื่นนะครับ ระบบไฟอย่างอื่น ซึ่งยังไม่ได้ต่อเข้าไปนะครับ ก็ มี พอร์ตไว้ให้ต่อแล้วแต่ยังไม่ต่อนะครับ นี่คือ จากนั้นเรา มาทำ QR code นะครับ ผมค้นอินเทอร์เน็ตคำว่า QR code ออนไลน์นะครับออนไลน์ กด enter เลยนะครับ แล้วก็ QR code generator ตรงนี้นะครับนี่นะครับ คราวนี้เรา ใส่ IP address ของเครื่องเราลงไปนะครับ 2.168.1 จุด ตัวนี้ผมเปลี่ยนเป็น 200 นะครับ แล้วก็นะครับ อันนี้เป็นสวิตช์ นะครับ question mark นะครับ kettle นะครับแปลว่า นี่นะครับ argument kettle เท่ากับ on นะครับ นี่นะครับ เท่ากับ on นะครับ เราก็จะเปิดกาต้มน้ำนะครับ เราได้ QR code ตรงนี้มานะครับ QR code ตรงนี้มาผมก็ copy เอา QR code เลย นะครับ copy ปั๊บแล้วก็นะครับ ผมก็เอา QR code นี้มาใส่นี่ใน Microsoft Word เลยครับนี่นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้คือกาต้มน้ำเปิดนะครับ ส่วนตั้งค่าได้ QR code ตรงนี้นะครับ QR code ตรงนี้มา ก็ print เลยครับนะสั่ง print นะครับ สั่ง print นะครับปั๊บ print เลยนะครับ ครับตอนนี้ก็ออกแล้วเราไปดูกันว่าการสแกน QR code ตรงนี้จะใช้ได้ผลหรือเปล่าครับ ตอนนี้เราก็ QR code มาแปะไว้หลายที่นะครับอันนี้เป็นที่หนึ่งนะครับที่แปะไว้ เป็นกาต้มน้ำนะครับ ส่วนอันนี้เป็นตั้งค่านะครับ แปะไว้ที่โต๊ะนะครับ อันนี้ก็นู่นผนังนะครับหน้าหนึ่งนะครับ ก็เป็น QR code เหมือนกันนะครับกาต้มน้ำ เดี๋ยวเราจะลองนะเปิดกาต้มน้ำโดยใช้ QR code นี้ดูนะครับ ใช้โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่ง กดเลยครับ นี่เห็นไหมครับ นะครับ เห็นไหมครับ ติดแล้วครับ กาต้มน้ำติดเลยหลังจากที่ สแกน QR code แล้วนะครับ เขาก็จะติดแล้วก็ทำงานอยู่ เป็นเวลา 2 นาทีนะครับ เรารอดูว่า 2 นาทีผ่านไปเขาจะตัดไหมนะครับ ข้อดีของตรงนี้คือนะครับ QR code เนี่ยเราไม่ต้องไปเข้าแอปเข้าอะไรเลย เรามีแอปก็จริงนะครับ แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้ เพราะว่าเราแปลงแอปนั้นมาเป็น QR code นี้แล้วนะครับ QR code นี้แล้วนะครับ แล้วเราก็จะง่าย คือไม่ต้องไปเข้าโปรแกรมเข้าแอป ไม่ต้องกดหลายทีนะครับ แค่สแกนปั๊บนะครับ ครั้งเดียว <laughs> ก็เรียกว่าใช้ได้เลยนะครับนี่สะดวกสบายนะครับ สะดวกสบายด้วย QR code นะครับ เป็นเรื่องที่สมัยนี้นะครับ ถ้าเมื่อหลายสิบปีที่แล้วก็เขาก็คงงงกันอยู่ว่า คิดดูนะครับจาก QR code เนี่ยกระดาษแล้วก็รูปเฉยๆเนี่ยนะครับ สามารถที่จะสั่งกาต้มน้ำนี่นะฮะให้ทำงานได้นะครับ <laughs> ซึ่ง QR code แค่กระดาษเนี่ยสามารถที่จะสั่งกาต้มน้ำ ธรรมดาธรรมดานะครับ กาต้มน้ำธรรมดาธรรมดา100กว่าบาท ให้สามารถสั่งผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ สั่งผ่าน Wi-Fi ได้เลยนะครับ นี่เขาเรียกว่า กาต้มน้ำไฮโซครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ กดติดตามด้วยครับ